เรียนเล่นอ่านเด็กรุ่นใหม่จะต้องฉลาด แบ่งปันแบ่งกันเล่น เด็กแนวแนวรักอิสลาม แนวหน้าซาบิกูลคิส เด็กที่โลกต้องการท่องเที่ยวเล่นอ่าน นักบุกเบิกจะต้องฉลาด เล่นเป็นเรียนไม่ใช่เรียนเล่นเล่นอ่านหนังสือแล้วก็อ่านให้เป็นเช้าจนสายเลยมาบ่ายถึงเย็นเราเป็นนักท่องดุนยานะ
วันนี้เด็กแนวหน้าสบิกุลคิด
เที่ยวแล้วก็อ่านเล่นแล้วก็จำเอาไปนำชีวิต
จะไปฟิตกันที่บันจี้เวิร์กเอาท์
คำว่าความสูงโอกาสเนี่ยถ้ามองโดยทั่วๆไปโดยสังคมทั่วๆไปเนี่ยคำนี้นี่ผมต้องบอกว่าจริงมากๆ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับความสูงเป็นตัวชี้วัดระหว่างเรื่องของ urban แล้วก็ rural คือสังคมเมืองสังคมมีการพัฒนากับสังคมของชนบทสังคมดั้งเดิม ตัวความสูงนี่เป็นตัวชี้วัดอันหนึ่งเลย เราจะเห็นเนี่ยนะครับว่าหลายๆประเทศเนี่ยอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยประชากรเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของคนที่ตัวเตี้ยๆป้อมๆถ้าเราถามบรรพบุรุษนะครับรุ่นคุณปู่คุณพ่อของเราเนี่ยถ้าใครทันในช่วงสงครามเนี่ยจะบอกเลยคนญี่ปุ่นยุคเก่าเนี่ยจะรูปลักษณ์แบบหนึ่งแต่ว่าพอพอปัจจุบันเนี่ยนะครับพอหลังช่วงแพ้สงครามเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนาประเทศเนี่ยคนของเขาเองเนี่ยโภชนาการที่เปลี่ยนไปการออกกำลังกายที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะครับชายญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะตัวสูงขึ้นมากๆสามารถที่จะเทียบเท่าหรือแข่งกีฬาเนี่ยกับชาวตะวันตกได้จะเห็นว่าในเรื่องของด้านการกีฬาเนี่ยจะเห็นว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับสามารถที่อยู่อันดับต้นๆของโลกได้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จากความสูงนี่เป็นปัจจัยอันหนึ่งเหมือนกัน
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่ที่จะมาสอนแล้วแล้วค่ะ Let's go.
เรียนเล่นอ่านเด็กรุ่นใหม่จะต้อง
เพราะความสูงคือโอกาส วันนี้จะพามาที่ Bungee Workout ช่วยส่งเสริมให้เด็กๆ มีความสูงถูกต้องตามมาตรฐานสากลระดับโลก
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่มีความสูงมากกว่าเนี่ยก็อาจจะนำมาซึ่งโอกาสต่างๆด้วยทำให้เนี่ยนะครับถึงมีศาสตร์หรือมีแพทย์เฉพาะทางที่ดูแลเรื่องความสูงของเด็กในการที่จะปรับให้เขามีความสูงเนี่ยได้มากที่สุดนะครับตามศักยภาพของเขาเพื่อเพิ่มโอกาสหลายๆอย่างในชีวิตของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าการเข้าถึงโอกาสทางสังคมต่างๆครับ
ท่อง
ว้าว ขั้นตอนแรกก็ต้องวอร์มร่างกายพร้อมก่อนยืดตัว
เล่นเป็นเรียนไม่ใช่เรียนเล่นเล่นอ่านหนังสือแล้วก็อ่านให้เป็นเช้าจนสายเลยมาบ่ายมีก็แบ่งปันลุยให้ถึงที่สุด
เด็กๆ อย่าลืมหาโอกาสในการออกกำลังกายและยืดตัว
เรียนเล่นอ่านเด็กรุ่นใหม่จะต้องฉลาด แบ่งปันแบ่งกันเล่น เด็กแนวแนวรักอิสลาม แนวหน้าซาบิกูลคิส เด็กที่โลกต้องการท่องเที่ยวเล่น
If I could, I believe I can fly.
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือการเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเนี่ยนะครับจากเด็กเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เราเรียกว่า growth spurt ถ้าเป็นผู้หญิงคือช่วงก่อนมีประจำเดือนซึ่งคือส่วนของกระดูกที่มีการยืดตัวมีการแบ่งตัวของเซลล์ได้เนี่ยมันจะหยุดทำงานมันจะปิดเนี่ยในเวลาปีกว่าๆเท่านั้นประจำเดือนปั๊บเนี่ยนะครับตัว growth spurt เนี่ยก็จะชะลอลงทันทีของเด็กผู้ชายเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นต่อได้เวลาที่เขาเริ่มมีลักษณะของการสร้างสเปิร์มได้นะครับแล้วก็ต่อไปอีกสักประมาณ สองถึงสาม ปีครับ growth spurt ของเด็กผู้ชายเนี่ยจะช้ากว่าของเด็กผู้หญิง
จากนั้นจะมาถึงของจริงแล้วครับ การฝึกลอยตัวเพื่อยืดตัวครับ โดยเราจะต้องเริ่มวิ่งเพื่อหาแรงเหวี่ยงส่งให้เราลอยตัวได้ครับ แหมก็มีกางเกงเข้าวินกันบ้างเป็นธรรมดานะครับ ตอนนี้เริ่มระดับ advance ยากขึ้นเรื่อยๆครับ และมาถึงท่าจบ final แบบนี้ของเราครับ จะทำได้ไหม
ฉลาดแบ่งปันแบ่งกันเล่น
วันนี้สนุกกับเทคนิคการยืดตัวมากๆเลยครับ
ปีกูลคิส ท่องเที่ยวเล่นอ่าน
ก็จบกันไปแล้วนะครับ วันนี้เป็นหลักสูตรแบบกระชับนะครับ
อ่านหนัง
ที่นี่นะคะอยู่ที่ M Quartier ชั้น สอง ค่ะ อยู่ในโซน M Joy ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนอยากจะมาเรียนนะคะ ก็จะมีคอร์สเด็กซึ่งก็ ห้า ขวบ จนกระทั่งถึง สิบสอง ขวบนะคะ มากันเยอะๆนะคะ มาถึงเกมวันนี้ก็คือ
ช่วงคำถามเด็กแนวหน้าขอถามว่าเด็กๆชอบหนังสือเล่มโปรดเรื่องอะไรครับ และเพราะอะไรถึงรักที่จะอ่านเล่มนั้นครับ ส่งคำตอบมาที่นี่เลย ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า แปด สอง คำตอบไหนโดนใจที่สุด รอรับของเล่นเสริมพัฒนาการของร้าน Ross Toy จากเพจของเล่นเด็กราคาถูกมาก Ross Toy
ปัน
วันนี้เด็กแนวหน้าหมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
แนวหน้าสา
สนับสนุนเด็กแนวโดย
ต้องการท่องเที่ยวเล่นอ่านนักบุกเบิกจะต้องฉลาดเล่นเป็นเรียนไม่ใช่เรียนเล่นเล่นอ่านหนังสือเราก็อ่านให้เป็น